ชลรัศมีกับ วี ไอ พี
สวัสดีปีใหม่ค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการชลรัศมีกับวีไอพีนะคะ พบกันทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์ เก้านาฬิกายี่สิบนาทีทางททบห้าแห่งนี้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะแขกรับเชิญ วี ไอ พี ของเราเป็นคนที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีค่ะ เพราะว่าอยู่ในวงการโทรทัศน์มากว่า สี่สิบ ปีแล้วนะคะ นอกจากวงการโทรทัศน์แล้วนะคะ ยังเป็นคนก่อตั้งหนังสือที่มียอดขายที่ดีที่สุดบนแผงหนังสือในขณะนี้ด้วยค่ะ จะเป็นใครนั้นติดตามได้ช่วงหน้าค่ะ
เล่านิดนึงไหมรายการอาหารเนี่ย เวลาทำเนี่ยนะมันจะมีการชิมใช่ไหมชิมอ่ะทำเสร็จแล้วชิมสิชิม อืม
อร่อย
บอกกล้องก็บอกตัด กินไม่ลง
ชลรัศมีกับ วี ไอ พี
บสก บริหารจัดการสินทรัพย์ด้อยคุณภาพ หรือ เอ็น พี แอล และ เอ็น พี เอ ที่มีประสิทธิภาพสูง บสก องค์กรถาวรที่เพียบพร้อมด้วยคุณธรรมและจริยธรรม
ยิ้มมือพอสร้างรอยยิ้มให้คนไทยได้ยิ้มแม้จะอยู่ที่ไหน รักใจของพ่อมีรักคอยแบ่งปันความรักให้กับทุกหัวใจ วันคืนที่พ้นมา ยาวนานสักเท่าไร พวกเรายังยิ้มได้เพราะพ่อ จึงอยากขอตามรอยเท้าพ่อต่อไป ตามความรักตามคำสอนที่พ่อให้ จะคอยทำสิ่งที่ดีแม้จะมีใครเห็นไหม เพื่อตอบแทนทุกรอยยิ้มและความสุขความรัก ที่พ่อให้ไว้
รอยยิ้มของคนไทยคือรอยยิ้มของพ่อ
ด้วยหัวใจ
ปลดทุกล็อกด้วย Master Key เพียงดอกเดียว อีกหนึ่งนวัตกรรมที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นจาก Cyber Lock ล็อกคุณภาพที่ได้รับความไว้วางใจจากแบรนด์เฟอร์นิเจอร์ดังทั่วประเทศ Cyber Lock ผู้เชี่ยวชาญด้านการล็อก
ขับขี่ปลอดภัยเหรอ อ่า ขอนึกก่อน ก็ต้องไม่ประมาท ไม่ดื่ม ไม่ฝ่าฝืนกฎจราจร แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะ
ไม่พอหรอกถ้านึกอย่างเดียวแต่ไม่ลงมือทำเพราะคนที่มัวแต่นึกน่ะ ตายไปแล้ว
ขับขี่ปลอดภัยต้องลงมือทำด้วยจิตสำนึกของท่านนะครับ
คมนาคมปลอดภัยสังคมไทยเป็นสุข ด้วยความปรารถนาดีจากกปทกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก
ชลรัศมีกับ วีไอ พี
ช่วงที่ หนึ่ง สนับสนุนโดย บสก องค์กรไทยเพื่อสังคมไทย ล็อกคุณภาพต้องไซเบอร์ล็อก ผู้เชี่ยวชาญด้านการล็อก คุณผู้ชมค่ะ แล้วตอนนี้นะคะทิพย์อยู่กับแขกรับเชิญ วี ไอ พี แล้วนะคะ แนะนำอย่างเป็นทางการค่ะ คุณดำรง พุฒตาล ผู้ก่อตั้งหนังสือคู่สร้างคู่สมนะคะ สวัสดีค่ะคุณอาค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณทิพย์ครับ
ค่ะ ขออนุญาตถือโอกาสนี้สวัสดีปีใหม่ไทยกับคุณอาด้วยเลยนะคะ
อ๋อครับครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ดูก็ดีนะฮะเป็นเนื่องจากเป็นประธานมูลนิธิ
ค่ะ
ดำรง พุฒตาลอนุรักษ์พัฒนาภาษาไทยและวัฒนธรรมไทย
อืม
ดีมากแต่ไม่ดีในด้านความรู้สึกคือดูเป็นผู้สูงอายุไป
โอ้โฮ
<laughs> เพราะว่าวันนี้
เป็นการค่ะ
ตอนนี้เป็นช่วงเทศกาลผู้สูงอายุหนังสือคู่สร้างคู่สมก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับผู้สูงอายุครับ
อืม ค่ะ เดี๋ยวเราจะได้คุยกันแน่นอนนะคะ
ครับ
กับหลากหลายเรื่องราวในหนังสือคู่สร้างคู่สมค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นต้องบอกคุณอาก่อนเลยว่า ขอบคุณมากๆที่วันนี้ให้บุกมาถึงบ้านเกิดที่จังหวัดอยุธยา
ครับผม
แล้วก็บ้านคุณอาร่มรื่นน่าอยู่มากนะคะบ้านหลังนี้ส่วนใหญ่คุณอามาอยู่เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าใช้ทำอะไรบ้างคะที่นี่
ครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์จะมานะฮะขับรถมาขับรถคือลูกเนี่ยอยู่โรงเรียนจิตรลดาขับรถจากโรงเรียนจิตรลดาเวลาที่ลูกเลิกเนี่ยมาถึงบ้านนี้นะฮะไม่ถึงชั่วโมงแต่ขับรถจากโรงเรียนจิตรลดาไปบ้านในกรุงเทพเนี่ยชั่วโมงครึ่ง
โอ้โฮ นานกว่า
ทั้งๆที่อยู่ห่างกันสี่กิโลเท่านั้นนะฮะกับโรงเรียนจิตรลดาก็เลยมานี่ศุกร์เสาร์วันอาทิตย์กลับครับ
ค่ะ ค่ะ บางทีที่นี่นะคะคุณผู้ชมก็ใช้เป็นสถานที่ในการประชุมงานทำหนังสือคู่สร้างคู่สม
ครับ ครับ
บางทีก็ต้อนรับแขกมีจะเรียกว่าทุกอย่างก็ทำกิจกรรมที่นี่บ่อย
คือบ้านนี้เนี่ยต้อนรับแขกเยอะโดยเฉพาะแขกต่างประเทศนะครับกระทรวงต่างประเทศชอบส่งมาด้วยเหตุผลที่ว่าหนึ่งทิวทัศน์มันสวยมันอยู่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาสองตรงโน้นคือวัดพุทธไทยสวรรค์วัดแรกที่สมเด็จพระเจ้าอู่ทองทรงสร้างขึ้นเพราะนั้นเป็นวัดแรกของ
อืม
ราชธานีศรีอยุธยาแต่ที่ชาวต่างประเทศกระทรวงต่างประเทศส่งมาอะไรรู้ไหมครับหลังวัดข้างวัดเนี่ยเป็นชุมชนมุสลิมเป็นสุเหร่าเพราะฉะนั้นมันเป็นสะท้อนภาพให้คนต่างประเทศเช่นผู้สื่อมวลชนผู้สื่อข่าวจากต่างประเทศ
ค่ะ
เข้ามาเห็นที่นี่เอ๊ะคนพุทธคนอิสลามทางโน้นวัดคริสต์วัดนักบุญยอแซฟ
อืม
เขาอยู่กันมา สี่ห้าร้อย ปีแล้วและปัจจุบันเขาก็ยังรักใคร่กลมเกลียวกันอยู่
ค่ะ โอ้
เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นชาวต่างชาติมาแล้วจะประทับใจ
อืม คุณผู้ชมคะ หลายคนนะคะเห็นบทบาทของคุณอาดำรง ก็คือนั่งอยู่หน้าจอโทรทัศน์แล้ว แต่ว่าจริงๆเริ่มต้นการทำงานเป็นพนักงานอยู่ที่การบินไทย คุณอาทำอะไรอยู่ที่นั่นคะ
อยู่ครัวการบินที่เรียก
โอ้อยู่ในครัว อยู่ใน
Flight Kitchen แต่ว่าไม่ได้เป็นพ่อครัวมีหน้าที่
ค่ะ
คุมอาหารไปส่งบนเครื่องบิน
อืม
นะฮะเช่นสมมุติว่าการบินไทยเนี่ยครัวครัวการบินเนี่ย Flight Kitchen เราเรียก Flight Kitchen หรือแผนก Catering Division เนี่ยนะฮะ ก็จะทำอาหารขายให้กับทุกสายการบินที่บินผ่านมาดำรงต้องรู้ต้องเข้าใจว่าสายการบินนี้เราต้องเอาอะไรไปโหลดเขาเรียกว่าโหลดนะเอาไปให้เขาขึ้นไปให้เขาเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นคนที่รู้เรื่องอาหาร
อืม
ฝรั่งพอสมควรแต่ทำไม่เป็นอยู่การบินไทยสามปีเพราะนั้นรู้สึกว่า
ค่ะ
เป็นสถาบันที่มีมีพระคุณต่อผมสามปีเต็มๆครับ
อืม ค่ะ แล้วไปๆมาๆมาอยู่ในจอโทรทัศน์ได้ยังไงคะคุณอาคะ
ระหว่างที่อยู่การบินไทยเนี่ย เราเริ่มมีการก่อสร้างสถานีโทรทัศน์ช่องเจ็ดสีขึ้นเป็นแห่งแรก
อืม
แล้วก็เขาก็อยากได้โฆษกแต่เขาก็มอบให้พันเอกการุณเก่งระดมยิง
อ๋อ
ผู้การการุณเนี่ยท่านเป็นหัวหน้าฝ่ายเทคนิคอยู่ที่ช่องห้า
ค่ะ
สนามเป้าแต่ว่าท่านเป็น
ค่ะที่ช่องห้านี่แหละค่ะ <chuckles>
ครับแต่ว่าท่านเป็นโฆษกที่มีชื่อเสียงมาก ช่องเจ็ดมอบหมายให้ท่านหาโฆษกก็ประกาศรับสมัคร ก็มีเพื่อนชวนไปสมัครเดิมทีเดียวเพื่อนมาชวนผมผมปฏิเสธผมบอกขอโทษพูดหยาบๆผมบอก พ่อกูไม่ใช่นายพล
<chuckles>
เพราะคิดว่าโอ้ยคนจะไปเป็นโฆษกช่องเจ็ดสีเนี่ย
ค่ะ อืม
ต้องเป็นลูกนายทหารเนี่ยนะฮะเพื่อนบอกเอาหน่าไปเถอะก็ไปสมัครกับพันเอกการุณซึ่งท่านก็ฝึกปรือมาตลอดค่อยๆค่อยๆงวดขึ้นงวดขึ้นงวดขึ้นนะฮะก็เป็นผู้ช่วยท่านอะไรต่ออะไรในรายการรายการพ็อปท็อปไม่รู้หนูเกิดหรือยัง
อืม ค่ะ โอ้ สงสัยจะยังไม่เกิดค่ะคุณอาค่ะ
น่าจะยังไม่เกิดนะก็สักสี่สิบกว่าปีสักสี่สิบห้า สี่สิบหกปีที่แล้ว
นั่นคือรายการแรก แต่ว่าครั้งแรกที่คุณอาออกทีวีเห็นบอกว่าไม่ได้ออกทั้งตัว ออกเป็นอวัยวะเป็นส่วน ที่ บอกว่าให้คนทั้ง ให้คนในครอบครัวเนี่ยบอกรอลุ้น ครั้งแรกที่ออกนี่เอาอะไรออกทีวีคะคุณอาคะ
มือขวาฮะ
มือขวา
คืออย่างนี้ฮะไอ้รายการพ็อปท็อปของผู้การการุณเนี่ยเป็นรายการสดวันหนึ่งมันมีแขกมาจากปากีสถานมาเล่นกล
ค่ะ
มายากลนะฮะนี่แขกเขาก็บอกว่า well I like to have a handkerchief อ่าเราฟังภาษาอังกฤษรู้เรื่อง
อืม ค่ะ
เราคว้าผ้าผ้าเช็ดหน้าเลยนะฮะจากเรายื่นให้เลยสมมตินี่เป็นผ้าเช็ดหน้านะ I like to have a handkerchief ปึ๊ก มือออกมาครึ่งหนึ่ง หน้าไม่ได้ออก
<laughs>
กลับไปถามที่บ้านอย่างไรวันนี้เห็นไหม เห็นมือมือออกไหม
นั่นคือครั้งแรกออกจากมือก่อน
ครั้งแรกครับ ครับแต่ว่าเป็นครั้งที่อย่างพันเอกกรุณก็มองว่าการทำรายการสดเนี่ยผู้ช่วยต้องรวดเร็ว
ค่ะ อืม
ใช่ไหมฮะถ้าบอกว่า I like to have handkerchief แล้วยังยังมาไม่ทันเนี่ยเขาเรียกว่า
ยังเออๆ อะ ๆค่ะ
เขาเรียกว่า dead air
ค่ะ
ภาพมันจะตายอยู่นะฮะก็ไหนได้ไหมไม่ได้อันนี้ของเราปั้งทันที
อืม
ท่านก็ชมว่าอ่านอกจากฟังฟังภาษาฝรั่งได้งูงูปลาแล้วก็ยังทันเหตุทันการ
<chuckles> ค่ะ
นะครับก็เป็นมือเนี้ยครับมือเนี้ยมือเนี้ยแต่มันเหี่ยวไปหน่อยตอนนี้
มือข้างนี้เลยนะ <chuckles> นะคะ จากจุดเริ่มต้นจากมือคราวนี้ก็ออกมาทำรายการ Pop Top แล้วก็มาถึงรายการ ยี่สิบ คำถาม โอ้โฮ ตอนนั้นยุคนั้นดังมาก
ยี่สิบคำถามเป็นรายการสมัยใหม่ที่สุด
ค่ะ อืม
สมัยใหม่ที่สุดแล้วก็ผมได้คัดเลือกไปเล่นคือเป็นตัวเล่นเป็นตัวถามซึ่งมันมันไม่มีภาษาไทยเขาเรียกพวกแพนเนลนะฮะเขาตั้งคำมาคำสมมติว่าคำว่าพวงมาลัย
ค่ะ ค่ะ
แต่ดำรงหรือผู้เล่นจะไม่เห็นปิดตาด้วยก็เอาไปเขียนไว้ว่าพวงมาลัยแล้วเราก็มาทายซึ่งผู้ที่ผู้ที่เล่นเนี่ยเดี๋ยวนี้ตายไปเกือบหมดแล้วครับ
ค่ะ <chuckles>
จะเหลือพลตำรวจตรีพลตรีหญิงจารุณีรำไพ
ค่ะ
นอกนั้นก็เป็นมะเร็งเอาไปเรียบ นะฮะ
อืม ค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นรายการสร้างชื่ออีกหนึ่งรายการที่ทำให้คนรู้ว่าคุณอาดำรงทำกับข้าวได้ คือรายการแม่บ้านที่รัก
อันนั้นไปออกช่องสามทำกับคุณ
ค่ะ
คุณแอ้คุณกนิกาธรรมเกศร
ค่ะเห็นบอกตอนนั้นนี่ทำถึงขนาดว่าหลายคนนึกว่าเป็นคู่สามีภรรยากัน
นะฮะ เออคนวันวันหนึ่งเราไม่อยู่
<laughs> ค่ะ
เราไปต่างประเทศเด็กดูอยู่มีคนมาเล่าให้ฟังเด็กดูอยู่แล้วเห็นคุณแอ้มาทำคนเดียวเด็กถามว่าถามพ่อเอ๊ะพ่อแล้ววันนี้ผัวคนนี้เขาทำไมไม่มาล่ะนะ
<laughs> เออ แสดงว่าตอนนั้นนี่คือเป็นรายการคือทำอาหารอย่างเดียวเลยไหมคะ?
มันมันมันเล่นกันจุกจิกจุกจิกนะฮะแล้วแอ้กันสนิทกันอยู่ใช่ไหมก็เล่นล้อกันไปล้อกันมาอย่างเนี้ยฮะ
อืม ค่ะ
เล่านิดหนึ่งไหมรายการอาหารเนี่ย เวลาทำเนี่ยนะมันจะมีการชิมใช่ไหมชิมทำเสร็จแล้วชิมสิชิม อืม
อร่อย
บอกกล้องก็บอกตัด
<laughs>
กินไม่ลงเพราะทำเองแต่เวลาทำเราจะบอกว่าอืมอร่อย
อร่อย
ผู้กำกับก็บอกตัด
อ๋อ นี่คือ นี่คือเบื้องหลังที่ไม่เคยมีใครรู้
เบื้องหลังเบื้องหลัง ไม่เคยเล่าให้ใครฟังนะเนี่ยหนูหนูทิพย์เบื้องหลัง
เออ นะคะ
เพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อคนที่ทำรายการแล้วมาบอกว่าอืมอร่อยแล้วมองกล้องนะพอกล้องตัดไปอาจจะมีกระโถนอยู่ใส่ลงไปก็ได้
ก็ต้องบอกว่าอร่อย แต่ต้องถือโอกาสนี้นะคะ บอกคุณอาแล้วก็คุณผู้ชมเลยว่า คุณอาเป็น idol ของทิพย์ในรายการเจาะใจ ทิพย์นี่จะมาทันในยุคของเจาะใจ แล้วก็เป็นไอดอลคนแรกที่ทำให้ทิพย์อยากจะทำรายการทอล์ก
ครับ
ทำรายการสัมภาษณ์บุคคล
อ่าก็ดีทำอยู่แล้วไงฮะ
ค่ะ วันนี้ก็เลยได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์คุณอาด้วยนะคะ
ครับครับผมเนี่ยได้ดิบได้ดีจากช่องห้าที่เนี่ยหนูจะได้ดิบได้ดีนะขอให้ทำช่องนี้เข้าไว้เถอะนะฮะ
ค่ะ <laughs> สาธุเลยค่ะนอกจากบทบาทโทรทัศน์
ช่องห้าเนี่ยครับ
คุณอาก็ยังไปมีบทบาทที่สำคัญนั่นคือไปเป็นวุฒิสมาชิก ตอนนั้นนี่เป็นประมาณ สิบ ปี สิบ ปีได้เลยไหมคะ
มันสองสมัยฮะสมัยแรกจากรัฐธรรมนูญฉบับเก่าให้สมาชิกวุฒิสภามาจากการแต่งตั้ง
ค่ะ
คำว่าแต่งตั้งก็คือหัวหน้ารัฐบาลถวายชื่อเข้าไป พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงลงพระปรมาภิไธยโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นอันนี้มาจากการแต่งตั้งพอปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบ รัฐธรรมนูญฉบับใหม่เขาบอกว่าสวต้องมาจากการเลือกตั้ง
อืม
ก็ได้รับการเลือกตั้ง
ค่ะถ้าวันนี้ให้กลับไปทำงานด้านเป็นสวหรือว่างานการเมืองอะไรคุณอาสนใจไหมคะ
ครับ ไม่สนใจแต่พอออกมากลับมาแล้วเรามาทำเนี่ยตั้งใจทำหนังสือคู่สร้างสมดีๆมีสาระให้ความรู้ ชี้นำสังคมได้บ้างนะมาจัดรายการโทรทัศน์ มาพูดคุยอะไรที่มันที่มันสร้างสรรค์เพราะเราอายุมากแล้วเนี่ยนะผมว่าดีกว่าเป็นสวอีก
ค่ะ อืมแต่วันนี้คุณอานะคะดูเหมือนกับว่าจะสนุกกับงานที่ทำอยู่ตอนนี้ก็คือหนังสือคู่สร้างคู่สมนะคะมีหลายเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็เชื่อว่าแฟนๆรายการหลายคนเป็นแฟนคู่สร้างคู่สมด้วยนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันเกี่ยวกับหนังสือคู่สร้างคู่สมขวัญใจตลอดกาลของคนทั้งประเทศก็ว่าได้ค่ะ
ครับ
อ่านจบแล้วจะไม่ลงก็ไม่ว่าอะไรภาพเผื่อฟุกได้ลงค่าเรื่องไม่เอาขอเป็นกิ๊กกับพี่แทนได้ไหม
ชลรัศมีกับวีไอพี
พี่ปูครับจากเลขบัตรประชาชนผมเนี่ยการงานการเงินของผมจะเป็นไงบ้างครับ
อุ้ยเลขเนี้ยเหรอการงานก็รุ่งการเงินก็คล่อง
เรื่องดวงเนี่ยต้องปรึกษาพี่ปูครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่
ดูดวงตัวเลขพยากรณ์กับปู
โทรดอกจันสี่เก้าแปดแปดสิคะ
ที่พัก ที่กิน ที่เที่ยว พักในไทย กินในไทย เที่ยวในไทย สอบถามหมายเลขโทรศัพท์ที่พักที่กินที่เที่ยว โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม
วันนี้ เราพร้อมต้อนรับผู้โดยสารทุกท่าน พร้อมรองรับการขนส่งสินค้า ด้วยความสะดวกและปลอดภัยได้มาตรฐานโลก ให้สมกับเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทอท มุ่งมั่นให้บริการและพร้อมต้อนรับคุณเสมอ มั่นใจท่าอากาศยานไทย บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ปลอดภัยคือมาตรฐานบริการคือหัวใจ บสก.บริหารจัดการสินทรัพย์ด้อยคุณภาพ หรือ เอ็น พี แอล และ เอ็น พี เอ ที่มีประสิทธิภาพสูง บสก.องค์กรถาวรที่เพียบพร้อมด้วยคุณธรรมและจริยธรรม
กฤษณพร เสริมพานิช สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีรัฐศาสตร์จากรั้วรามคำแหง และปริญญาโทรัฐประศาสนศาสตร์ จากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์